ในตอนที่จอมมารกำลังเรียกสี่จตุรเทพมาทั้งนักโจมตีอัคคีจอมเวทวายุคลั่งนักกันภัยปฐพีบอกเลยว่าทรงตึงๆทั้งนั้นพอถึงเทพน้ำอุจิมุระเดนโนสุเกะอ้าวเฮ้ยมึงหลุดธีมนี่หว่าพระเอกก็ถึงกับช็อกว่าที่นี่มันที่ไหนวะหรือเจ้านายสั่งย้ายกูมาต่างโลกจอมมารเลยบอกว่าข้านะดูประวัติพนักงานเรียบร้อยเลยอัญเชิญมาเจ้าเนี่ยแหละเหมาะจะเป็นสี่จตุรเทพของเราเฮ้ยไม่ใช่ละท่านกูพนักงานออฟฟิศทับจอมมงจอมมารอะไรเงี้ยไม่เหมาะหรอกแต่ข้าจะให้เงินเดือนเจ้าเท่ากับผู้บริหารห้องทำงานก็มีให้ลูกน้องก็เลือกได้ด้วยเอ๊หรืออาจจะเหมาะจริงๆก็ได้นะท่านคือพระเอกแต่ก่อนเนี่ยเป็นพนักงานที่ทำงานดีครับแต่โดนกดขี่และแย่งความดีความชอบจากคนใหญ่คนโตโดนสั่งย้ายก็เป็นว่าเล่นแต่จอมมารก็ไม่บังคับนะแค่พูดว่าเจ้าจะยอมถูกคนโง่ใช้งานจนตัวตายหรือจะมาเป็นใหญ่เป็นโตกับข้าที่นี่บอกเลยว่าโคตรปลุกใจแต่ยายเทพไฟก็ขัดว่านี่มันมนุษย์นะท่านทัพเราเผ่ามานะงั้นจัดการทดสอบเลยนางก็เลยเข้าโหมดต่อสู้แล้วพุ่งเข้าใส่เขามนุษย์ต่างโลกนะมันต้องมีพลังเทพๆใช่ไหนลองหน่อยดิหยุดก่อนเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาแบบนี้ตุยได้นะจะใช้คนต้องใช้ให้ถูกงั้นมึงไปเจรจากับมิโนทอร์ให้หน่อยเราทำมาเป็นชาติแล้วยังไม่ยอมสักทีซึ่งไอ้พระเอกเราแน่นอนครับมันทำได้อยู่แล้วด้วย skill การทำงานขายและเจรจามาอย่างโชกโชนเลยทำให้เข้าใจกำแพงทางวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีและเขาก็ได้รับการยอมรับเป็นสี่จตุรเทพโดยมีหน้าที่หลักเป็นนักเจรจาที่ไม่สุดโฉ่งอนิเมะเรื่องนี้ชื่อว่าถูกเกณฑ์ไปต่างโลกจากพนักงานเงินเดือนสู่สี่จตุรเทพดูได้ที่บิลิบิลิตอนนี้เลย